บีบหัวใจจ๊ะอาร์สยามเล่าวินาทีชีวิตพ่อโอภาพแรกที่เห็นเป็นคนอุ้มพ่อขึ้นรถขับไปโรงพยาบาล จ๊ะอาร์สยามหรืออุจนงพนีโพสต์เล่าละเอียดยิบวินาทีชีวิตของพ่อกว่าจะพามาถึงโรงพยาบาลและยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โดยวันนี้ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ๊ะอาร์สยามโพสต์เฟซบุ๊กเล่าเหตุการณ์บีบหัวใจเมื่อคืนว่ากูเมื่อคืนตอนตีหนึ่งกว่าๆแม่โทรหาร้องไห้พูดว่าให้มาดูพ่อทีเป็นอะไรก็ไม่รู้ ภาพที่จะเห็นพ่อคือตัวแข็งลิ้นจุกปากอือแตกฉี่แตกไม่รู้สึกตัว ตอนนั้นจะพยายามรวบรวมสติและพยายามไม่ร้องไห้เพราะสถานการณ์นั้นเราต้องเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุดให้ได้ จะอุ้มพ่อขึ้นรถด้วยตัวเอง โดยมีเพื่อนยิ้มและน้าเลือดช่วยอุ้มจะขับรถพาพ่อมา โรงพยาบาลเองด้วยมือที่สั่นและน้ำตาไหลตลอดเวลา ในหัวจะตอนนั้นจะคิดแค่ว่าพ่ออย่าเป็นอะไรนะอยู่ด้วยกันก่อน ใช้เวลาขับรถจากอำเภอแสวงหาถึงตัวจะสุพรรณในเวลา สี่สิบ นาทีถึงมือคุณหมอคุณหมอบอกให้ญาติรอข้างนอก ถ้าคนไข้อาการไม่ดีขึ้นอาจต้องใส่เครื่องช่วยหายใจจ้ะและแม่นั่งรอพ่อหน้าห้องฉุกเฉินเห็นสายตาของแม่จะรู้สึกเลยว่ามันคือช่วงเวลาที่คุ้มค่าในชีวิตที่สุดแล้วที่จะได้อยู่กับพ่อตั้งแต่แรกในวินาทีชีวิตและได้เคียงข้างแม่ในช่วงเวลาที่แม่ต้องการกำลังใจ ตอนนี้พ่อยังต้องอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ครอบครัวเรานะคะ จ๊ะนงผณีอุแจกจักรยานเกือบ หกสิบ คันรวมทั้งตุ๊กตาขนมให้น้องๆในวันเด็กปีนี้ จ๊ะนงผณีทำบุญวันเด็กแจกจักรยานเกือบ หกสิบ คันรวมทั้งตุ๊กตาและขนมให้น้องๆในวันเด็ก สำหรับนักร้องลูกทุ่งสายอีกคนบุญอย่างจ๊ะนงผณีมหาดไทยที่ล่าสุดเจ้าตัวได้มอบรถจักรยานรวมทั้งขนมต่างๆเพื่อเป็นของขวัญให้เด็กๆในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย โดยจ๊ะนงผณีได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าวันเด็กปีนี้ หกสิบเจ็ด พี่จะแจกจักรยานให้เด็กๆรวมแล้วเกือบ หกสิบ คันมีทั้งที่มารับเองและส่งไปให้แจกตุ๊กตาแจกขนมแจกน้ำให้น้องๆขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขมากๆเป็นเด็กดีของพ่อแม่และสังคมนะคะหัวใจสีแดงตัวปรับแก้อีโมจิผิวขาวอมเหลืองซื้อก็มีแฟนๆเข้ามาชื่นชมและอนุโมทาบุญด้วยอย่างมากมาย